สวัสดีครับพบกับผมจอห์นอริยพงษ์เจริญสุขกับรายการ Johnza พาซิ่งที่นี่ทีเดียวครับทาง BoxzaRacing dot com ณวันนี้ครับผมอยู่ที่ลายพรางพระรามเก้ากับเจ้า Triumph Street Tripple หกเจ็ดห้า อาร์ เอ็กซ์ นะครับตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Triumph วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆครับในช่วงของ Dress Up by Johnza ที่เกี่ยวข้องกับ Triumph คันนี้นะครับแต่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรติดตามชมครับ เรามาดูความแตกต่างกันครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับเริ่มจากบริเวณด้านหน้าครับก็คือจะมีความสวยงามของชิลหน้านะครับให้มีความดุเด่นเผ็ดมันมากขึ้นนะครับ ต่อเนื่องมาที่บริเวณด้านล่างครับจะมีบริเวณอกล่างนะครับเพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้สวยมากขึ้นและที่เด็ดกว่านั้นครับก็คือบริเวณท้ายครับก็มีการเอาตัวครอบเบาะนะครับของตัวเดโทน่ามาใส่ให้นะครับแล้วก็เรื่องของสีล้อครับเปลี่ยนเป็นสีแดงทะมึนนะครับให้ความสดใสรวมถึงความสวยงามมากขึ้นและที่พิเศษครับเป็นการเพิ่ม performance ของ Triumph หกเจ็ดห้า อาร์ เอ็กซ์ เลยนะครับก็คือเรื่องของตัว Quick Shifter ที่เป็น Quick Shifter ติดมาให้จากโรงงานครับกับค่าตัวที่เพิ่มขึ้นเพียงแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ และในวันนี้ครับผมจะมาทำให้ตัวของผมนั้นกับ Triumph Street Tripple หกเจ็ดห้า อาร์ เอ็กซ์ นั้นเป็นคันเดียวกันหรือเป็นคนคนเดียวกันครับโดยการ ดี ไอ วาย ครับหรือว่า Dress Up by Johnza กับการ Setting เรื่องของระบบโชคทั้งหมด และตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านลายพลางพระรามเก้าแล้วก็คือน้องออฟลายพลางนะครับออฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอนครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
เจอกันอีกแล้วครับ
แนะนำเพื่อนๆหน่อยครับว่าลายพลางคืออะไร
ภายใต้ชื่อแบรนด์ลายพรางนี่คืออะไรต้องบอกก่อนเลยว่าพอดีออฟเนี่ยเติบโตในครอบครัวข้าราชการทหารซึ่งมีความผูกพันในส่วนของกฎระเบียบแล้วก็ที่มาประกอบอาชีพก็คือคุณพ่อรับรับราชการทหาร
ครับผม
ครับก็ทำเกี่ยวกับรถคุณพ่อก็ชอบมาก ก็เลยมาทำเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าที่เป็น อาชีพคุณพ่อ มันก็เลยมาเป็นธุรกิจของเราอีกอย่างหนึ่งที่ที่มันเป็นอะไรที่เข้ากันมาก
รวมถึงที่นี่ก็จะมีช่างมือดีที่ต้องบอกว่าเป็นช่าง setting ที่ดีด้วย
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
วันนี้เขาอยู่ไหมครับ
วันนี้อยู่ครับ
อ่าโอเค รู้สึกว่าเขาจะชื่อพี่หนุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ พี่หนุ่มลายพราง
เรียนเชิญพี่หนุ่มลายพรางหน่อยครับพี่หนุ่มครับ อ่ามาแล้วพี่หนุ่มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชัวร์นะ
เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เบื้องต้นก่อนเลยนะครับว่าในโช้คท่อนหน้า มีอุปกรณ์อะไรที่ติดอยู่บ้าง
ดีมาก
นะครับมีหน้าที่อะไร
ดีมาก
นะเพื่อพอเวลาเราไปใช้หรือเรา ระหว่างที่เราไปขี่เนี่ยเชื่อไหมครับว่า Triumph ตัวนี้นะครับ แค่เพียงไขควงปากแบนตัวเล็กๆตัวเดียวสามารถปรับเซตในการขับขี่ให้นุ่มนวลหรือ มีความโหดในการที่จะใช้คันเร่งหรือคันเร่งต่างๆได้ดีเลยทีเดียวครับในแกนโช้คหน้านะครับอันดับแรกเลยนะครับผมแนะนำให้ไปหา cable tie มารัดที่แกนโช้คนะครับและตัดเพื่อวัดระดับของการยุบของแกนโช้คนะฮะเราจะได้รู้ว่าระดับไหน
อืม
ทีนี้เราก็จะมาดูที่ด้านบน เราจะเห็นตุ่มสีแดงๆที่อยู่ด้านบนนะครับเป็นประแจเบอร์สิบเจ็ด
ครับ
นะฮะตัวนั้นไว้สำหรับขันเข้าเพื่อให้มีค่า preload หรือกดสปริงให้แข็งขึ้นเพื่อให้การยุบ ของโช้คหน้า มีการยุบที่น้อยลงนะครับอันนี้ใช้ค่าสปริงเข้ามาช่วยแล้วในบริเวณที่เป็นจุกแดงๆด้านบนนะครับจะมี
อืม
รูปากแบน
ครับ
นะฮะสำหรับไขเข้าหรือไขออกตัวนี้นะครับจะมีการปรับได้ทั้งหมดสิบแปดระดับ
อือฮึ
นะฮะจะเป็นขันเข้าสุดขันออกสุดเนี่ยครับทั้งหมดสิบแปดกิก
ครับ
ตัวนี้คือเป็นตัว rebound rebound หรือการทำให้โช้คคืนตัวช้าคือการเด้งคืนเร็วเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นต้องปรับค่าให้เหมาะสม
ครับ
มาถึงตัวข้างล่าง
ด้านล่าง
ซึ่งเป็นตัวคอม
คอม
compression ตัวนี้นะครับ หมายถึง การปรับค่าความแข็งของน้ำมันในการยุบตัวของโช้ค ให้มีความแข็งตัวมากขึ้นวิธีการที่จะทำให้โช้คหน้าแข็งขึ้นนะครับเพื่อในการขี่เวลาเข้าโค้งเพื่อไม่ให้ยุบมากเกินและเลี้ยวยาก
ครับ
ก็ใช้การขันที่ compression ได้เหมือนกัน
นี่คือชุดด้านหน้าเท่านั้นเองโอ้โห
ใช่ครับ
เยอะนะฮะสำหรับตัว Street Tripple หกเจ็ดห้า อาร์ เอ็กซ์ แล้วด้านหลังของเขาเนี่ยมีปรับอะไรได้บ้าง พี่หนุ่ม
ด้านหลังนี้นะครับก็พิเศษไปไม่แพ้กันนะฮะตัวนี้นะครับมี มี preload เหมือนกันมี compression เหมือนกันนะครับแล้วก็มี rebound เหมือนกันและที่สำคัญตัวนี้ก็ยังมี sub tank ด้วย
โอ
ฮะ
้
ถ้าสมมติมี sub tank ตัวนี้ขึ้นมาเพิ่มเนี่ยพอเวลาเราทำงานหนักมากขึ้นนะครับโช้คจะเด้งอยู่ตลอดเวลาถ้าสมมติมี sub tank ตัวนี้ขึ้นมามันจะเพิ่มน้ำมันและแก๊สเพื่อให้จุดเดือดของการใช้งานมันช้าลงเพราะฉะนั้น
อืม
คุณภาพหรือการใช้งานของตัวโช้คก็จะ มีความเสถียรมากขึ้น
เริ่มต้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดพี่หนุ่มบอกว่าให้ลองดูก่อนเรื่องของการยุบตัวของโช๊คใช่ไหม
ใช่ครับ
วิธีการคือทำยังไง
อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ดัน cable tie ขึ้นนะครับ เพื่อให้อยู่ด้านบนสุดของแกนโชค
ครับผม
ครับ จากนั้นให้กำเบรกหน้าครับ
กำเบรกหน้าครับ
ฮะและโยกรถไปทางด้านหน้าครับ เพื่อถ่ายเทน้ำหนัก
อ่ะผมโยกนะฮะ
เอาเลยครับหนึ่งสองอึ๊บอีก
อืม
อีก
อืม
ขยับเขยื้อนครับลงมาถือว่าเยอะเลยทีเดียว
ดีกว่าเยอะเลย
นะครับ ถ้าสมมติเวลาซ้อน
อืม
พอเราเบรกหนักๆน้ำหนักจะทิ้งลงมาข้างหน้า
ก็จะยิ่งยุบลงไปอีก
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเพิ่มตรงนี้นะครับ โดยที่เบื้องต้นเราไม่สามารถที่จะไปตั้งที่ preload ได้
ครับ
เมื่อเราจะมาปรับค่าคอมนะครับ ให้มาสังเกตที่ที่ตัวที่เราจะปรับตั้งนะครับ จะมีตัว S นะครับ แล้วก็ตัว S H ฮ่องกงนะครับกับ S สิงคโปร์
ครับ อ่า
นะฮะ ก็ให้หมุนไปทางด้านตัว H หรือ Hard
hard ก็คือหนัก
เพื่อให้แข็งขึ้น
แข็งขึ้น
นะครับ โดยหมุนไปครั้งละสามกิ๊กก็พอ
สามกิกก็พอแล้ว
ครับผมหมุนไปเลยครับ
อ่ะ
ไปทางด้านขวาหนึ่งสอง
สาม
สามโอเคนะครับ แบบนี้ทีนี้เราก็มาลองโยกดูใหม่ครับ
โอเค
ดูนะครับจากระยะที่เราเห็นอยู่นะฮะจะสูงประมาณสองนิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ เมื่อเราตั้งแล้วเรามาลองดูครับ ระยะยุบจะเป็นยังไงเอาเลยครับ
ได้ครับ อืมอืมครับ
เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าระยะที่มีความห่างระหว่างซีล cable tie กับขอบโช้คหรือกระบอกหัวโช้คด้านล่างมีระยะที่มากขึ้นนะฮะตรงนี้ปรับเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ระยะยุบของตัวรถน้อยลง ถ้าสมมติน้ำหนักไม่ถ่ายเทมาทางด้านหน้ามากจนเกินไป
ครับ
จะสร้างสมดุลระหว่างรถในช่วงเวลาที่เราจะพลิกรถหรือเลี้ยวนะฮะเพื่อไม่ให้น้ำหนักทิ้งด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
ถ้าสมมติว่าน้ำหนักไปทิ้งไปทางด้านหน้ามาก เวลาเราขับขี่หรือเบรกหนักๆปุ๊บเราต้องเกร็งมือครับ แล้วมันก็จะเลี้ยวไม่ได้ แต่ถ้าสมมติน้ำหนักสมดุล เวลาเราพลิกรถเวลาอะไรมันก็จะง่ายขึ้นครับโช้คหน้าและโช้คหลังนะครับในการปรับแต่งเหมือนกันนะฮะจะมีอุปกรณ์เหมือนกันเช่นเอ่อ preload ก็คือการปรับสปริงแต่ตัวนี้ต้องใช้อุปกรณ์ในการปรับนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราขับขี่เอ่อเราไม่สามารถที่จะเอาอุปกรณ์ต่างๆ มาปรับแข็งเพื่อให้สปริงมันแข็งขึ้นได้นะครับเราก็จะมีวิธีในการแก้โดยการหมุนคอมเช่นเดียวกันนะครับ compression ตัวนี้นะครับ
Compression เหมือนกัน
เมื่อเราหมุนเข้านะครับไปทาง H หรือ Hard ก็จะทำให้แข็งขึ้นนะครับ
อืม
เหมือนกันเลย
ครับผม
นะฮะทีนี้เมื่อเราปรับสปริงแข็งขึ้น มีคนซ้อนมากขึ้น มีน้ำหนักมากขึ้น พอเวลาช่วงที่ยุบของตัวโช้คมันก็มาก เมื่อโชคยุบมากมันก็ต้องมีการคืนตัวเร็ว
อืม
เป็นปกติ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับ rebound
มาอีกครั้งแล้ว
ครับ เพื่อ
rebound
ให้การคืนตัวช้าในการขี่เพื่อได้จัด smooth
พี่หนุ่มช่วยชี้หน่อยได้ไหมอะไรตรงไหน compression ก็คือตรงตรงไขควงไขถูกไหม
ใช่ครับ
แล้ว rebound ปรับตรงไหน
rebound จะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็คือเมื่อเราดูที่โซ่ บริเวณโซ่นะครับ มองเข้าไปจะเห็นตุ่มสีแดงและมีปากแบน
อ๋อ
ฮะมีร่องขีดอยู่ใช้ไขควงปากแบนเช่นเดียวกัน
เหมือนกัน
ครับ ปรับเหมือนกันเลยครับ
อืม
เมื่อเราหมุนไปทางขวา มาก
ครับ
ก็จะทำให้มี rebound มากขึ้น
แข็งขึ้น
ครับ
อืม
คือการคืนตัวช้าลงนะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ออฟหมุนเข้าไปให้สุดแล้วเดี๋ยวผมจะกด
อืม ได้ครับผม
โดยให้พี่พี่พี่จอนโยกเราจะเห็นสรีระของรถว่าช่วงที่มันคืนช้ามันเป็นยังไง
ได้ครับ ตอนนี้เราดูกันเรื่องของค่าปกติของ
นะฮะ
Street Tripple หกจุดห้า อาร์ เอ็กซ์ ก่อน
ใช่ครับ
โดยการนั่งไปเฉยๆเลยถูกไหม
ใช่ครับ
นี่ยกขึ้นนะครับแล้วมานั่ง
ยกขึ้น ดูนะครับ ลักษณะของการคืนตัวก็คือพอยุบแล้วก็ขึ้น ยุบแล้วก็ขึ้น ยุบแล้วก็ขึ้นนะครับ อันนี้คือค่าปกติ
ครับผม
ที่เขาตั้งมาจากโรงงาน
ครับ
นะฮะถ้าสมมติ เรารู้สึกว่ามันคืนเร็วเกิน เราก็ต้องปรับ rebound ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อการคืนตัวที่ช้าลง หมุนไปเลย หนึ่ง สอง สามอ้าว
ครับผม
นะครับ ทีนี้เรามาดูเลยครับ ดูนะครับลักษณะของการคืนตัวของ
โช้คอัพ
โชคอัพนะครับ ดูนะฮะ จะเห็นชัดเลยครับ ว่าคืนตัวช้าลง นะฮะ
อืมจริงด้วย
เพื่อลดแรงซับครับ เพื่อให้มีการซับ แรงได้มากขึ้นเร็วขึ้น พวกนี้ก็คือเป็นการปรับเซตเบื้องต้นเหมือนกับที่ ทุกคนสามารถทำได้ พี่ออฟทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับง่ายมาก
ง่ายนะครับ พี่จอนได้ไหมครับ
ง่ายฮะทำได้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาการขับขี่ก็เป็นลักษณะของการปกติคือ เมื่อเรารู้ว่า เราขี่แล้วมันเป็นยังไงอะไรไง เราค่อยๆมาปรับเซตครับ และที่สำคัญคือการจดไว้ครับว่าเราหมุน ปรับในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอมกี่กิกเพิ่มเติมนะครับ rebound กี่กิก ค่า compression เราทำยังไง rebound ทำไง preload ทำยังไง
โอ้ฟังพี่หนุ่มพูดนี่แล้วก็ดูออฟทำนี่มันง่ายนะครับเราสามารถที่จะทำการ ดี ไอ วาย ที่บ้านของเราได้เลยไม่ยากเลยเอาผมสรุปสรุปเป็นประเด็นแล้วกันนะอย่างแรกก่อนในเรื่องของการ
ใช่ครับ
setting เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการขับขี่แบบไหน
ใช่ครับ
นุ่มนวลหรือว่ากระด้าง
ใช่ครับ
สองคือถ้าเกิดว่าจะ setting ให้ถูกวิธีจะต้องทำทั้งสองข้างสำหรับด้านหน้าพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
ถูกไหม
ฮะ
แล้วก็สามครับเป็นความรู้เลยครับว่าสำหรับ Triumph Street Tripple หกจุดห้า อาร์ เอ็กซ์ นั้นด้วยตัวโช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังเขามัน perfect อยู่แล้ว
แน่นอนครับ
ปรับได้ทุกอย่าง
ใช่แล้ว
Rebound Compression High Low Speed ได้หมดเลย
ใช่ครับ ฮะ
ซึ่งก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับออฟก็สามารถทำงานได้ง่ายๆเลย
ง่ายมากเลยปกติเวลาจะ
นะ
ทำอะไรเองแบบเนี้ยบางทีบางอย่างจะต้องมีข้อมูลแต่พอมาทราบแล้วผมคิดว่า
ผมก็ทำเองได้
อยู่ที่บ้านใช่ครับสบายมาก
เป็นไงครับ ความรู้ของวันนี้นะครับ กับช่วงของ Dress Up by Johnza ขอบคุณสำหรับกูรูในวันนี้ครับ พี่หนุ่มลายพราง
ขอบคุณครับ
รวมถึงเจ้าของสถานที่ครับน้องออฟลายพราง
ยินดีมากครับ
ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามรับชมกันได้นะครับ ทาง Johnza พาซิ่งนะฮะทาง boxza racing dot com
แน่นอน
แน่นอน
Sir, yes sir.
ครับ
นะฮะ เอาเป็นว่าคราวหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนะครับ ติดตามรับชมครับวันนี้ผมออฟแล้วก็พี่หนุ่มลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ